มื้อนี้ครับบ่าวถาพรครับมาสักการะบูชาหลวงปู่ผังกิตตะ อ่า คัตโตนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตตำบลนางามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับ พี่น้องปองไปก็มาไหว้ รูป หลวงปู่ครับ นี่คือรูปหลวงปู่ผัง อัฐบริขารต่างๆของ หลวงปู่ครับ ผู้ใดได้เบิกแล้วก็ขอให้ สาธุสาธุสาธุนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขโศกมันมันนะครับเด้อมื้อนี้บ่าวสถาพรคนมักเลาะมากราบบูชา อ่ารูปเหมือน หลวงปู่ผางนะครับ ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง สาธุสาธุหลวงปู่คุ้มครองทุกคนเด้อ